นิยายเสียงเรื่องหมาป่าในกำมือนายแสนดีภาคหนึ่ง บทที่สองภารกิจตามหาพี่รหัส บทประพันธ์โดยคิงโพดำแอนด์ลิเดียริน ให้เสียงโดยตื่นมาภาค วี สอง นิยายเสียงเรื่องนี้สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำหรือดัดแปลง เผยแพร่ด้วยรูปแบบอื่นใดโดยไม่ได้รับอนุญาต เหตุการณ์ในเรื่องเกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง ตัวละครในเรื่องไม่มีตัวตนอยู่จริง เนื้อหามีความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บทที่สอง ภารกิจตามหาพี่รหัส แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องนอนของเร เปลือกตาของชายหนุ่มขยับเปิดขึ้นเผยดวงตาสีน้ำเงินสวย ร่างสูงบางลุกขึ้นนั่งก่อนจะบิดขี้เกียจเล็กน้อย นิ้วมือเรียวยาวรูดผ้าม่านออก ทำให้แสงแดดอ่อนสาดส่องเข้ามาภายในห้อง หน้าต่างถูกเปิดออกช้าๆ เรสูดหายใจเข้าเต็มปอดรับอากาศบริสุทธิ์
หม้อใบใหญ่ในครัวหายไปไหนล่ะเนี่ย
ผมควรจะบอกพ่อดีไหมนะ ว่าชายคนนั้นเอาหม้อไป พ่อ ผมจะสายแล้วนะ
โอเคโอเคกำลังออกไป เหมือนจำได้ว่า ตอนย้ายของก็เอาไปด้วยนี่นา
เดี๋ยวว่างๆผมจะช่วยหานะครับ
กำลังคิดอะไรอยู่เหรอเร
พอดีที่มหาลัยเขาให้ตามหาพี่รหัสด้วยตัวเองนะครับ
ก็ดีนะ อย่างน้อยเขาก็หาอะไรให้ลูกทำจะได้ไม่เบื่อ
จะได้ไม่เบื่องั้นเหรอ แต่ว่าผมไม่ชอบทำกิจกรรมแบบนี้นะสิ
หน้ามหาวิทยาลัย เอ็กซ์
จอดรถตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเอง
วันนี้พ่อไม่ได้มารับนะ กลับเองได้ใช่ไหม
เมสันหยุดรถ เรเปิดประตูลงจากรถทันทีที่รถจอดสนิท ก่อนจะเดินเข้ามหาลัย
ครับ ผมกำลังจะเดินเข้ามหาวิทยาลัย หางตาพันเหลือบเห็นชายคนหนึ่งที่ดูคุ้นตา เขาเดินแซงหน้าผมไป ผมเดินก้าวขายาวๆ ตามหลังชายข้างหน้า เพื่อที่จะดูให้แน่ใจว่าเขาใช่คนที่ผมคิดหรือเปล่า นี่นักข้าวต้มหมู แผลหายดีแล้วเหรอ
สิ้นเสียงทักทาย คนตรงหน้าก็หยุดเดินกระทันหัน ทำให้ใบหน้าของเรชนเข้ากับแผ่นหลังกว้างของเขาอย่างจัง
โอ้ย เจ็บ
เรเอามือกุมจมูกของตัวเอง เพราะดั้งของเขานั้นแทบหัก หลังจากกระทบแผ่นหลังแข็ง ขณะเดียวกันคนร่างสูงใหญ่ก็ค่อยๆหมุนตัวมาทางเขา
มีอะไร
เขาสูงกว่าเรราวสักสิบเซนติเมตร เส้นผมสีดำเทากับดวงตาสีน้ำตาลดูดุดันมีเสน่ห์คู่นั้นทำให้เรตกอยู่ในภวังค์เมื่อได้สบตา
นนายจำฉันไม่ได้เหรอ
ฉันไม่รู้จักนาย
ทักผิดคนจริงๆ แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงบาดแผลไม่น่าจะหายได้เร็วภายในหนึ่งถึงสองวันนะ
เด็กปีหนึ่งแบบนายเนี่ย ชอบทำตัวมีปัญหาสินะ เปิดเทอมวันแรกก็หาเรื่องคนอื่นซะแล้ว
เขายกยิ้มมุมปากพร้อมสายตาน่ากลัวมองมาที่เด็กหนุ่มตัวเล็ก
ชอบทำตัวมีปัญหางั้นเหรอ หมายความว่ายังไงอะ
ถึงจะไม่ชอบคำพูดนั้น แต่เรก็รู้สึกไม่สบายใจจึงรีบโค้งตัวขอโทษ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งเขาก็หายไปแล้ว
เร็วชะมัดเลย
โรงยิมที่ถูกทำความสะอาดไปครั้งก่อน ตอนนี้ดูสบายตาเยอะขึ้น พื้นที่โล่งกว้างเหมาะจะใช้งานมากขึ้น ขาดแต่ก็แสงไฟ อาจารย์จึงขอให้นักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าปีหนึ่งถึงสองช่วยกันจัดการ
เริ่มจากวางแปลนไฟฟ้าในอาคารก่อนแล้วกัน พวกมึงว่านะ
เออเออ เด็กปีหนึ่งช่วยพวกพี่ๆเตรียมอุปกรณ์ก็แล้วกัน แบ่งออกเป็นห้าตำแหน่งตามภาพ อยากช่วยพี่คนไหนก็ตามใจเลย
ทั้งห้าตำแหน่งแบ่งเป็น ระบบเครื่องเสียง ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเชื่อมอินเทอร์เน็ต ระบบจอแสดงผลโปรเจคเตอร์ และระบบแสงไฟสปอตไลท์ เรลังเลว่าจะไปจุดไหนดี แต่บังเอิญเหลือบไปเห็นผู้ชายผมสีดำเทาคนเดิมที่เจอตรงหน้ามหาลัย
พี่เขาก็อยู่คณะนี้ด้วยเหรอ เมื่อเช้าผมเสียมารยาทใส่เขา คิดว่า ควรจะทำดีไถ่โทษสักหน่อย
ขอสายแลนกับครีม
รุ่นพี่ยื่นมือลงมาจากเวทีครู่หนึ่ง ก่อนที่ผมจะหยิบของสองสิ่งนั้นให้
เออ แบบนี้ค่อยดีหน่อย พวกก่อนหน้านี้แม่งไม่ได้เรื่อง
ดวงตาสีอัลมอนด์ปลายตาคมจ้องมองที่หน้าของผมก่อนที่เขาจะเอนตัวกลับไป
หมออะไร รีบช่วยดิ จะได้เสร็จ
เรก้มหน้าไม่ตอบอะไร พร้อมทำท่าทีลนลานจับครีมอันหนึ่งขึ้นมาด้วยความงงงวย ทำให้รุ่นพี่เข้าใจแล้วว่าเขาทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นละสิ งั้นจะสอนให้ แต่แค่รอบเดียวนะ
รุ่นพี่กระโดดลงมาจากเวทีอย่างทะมัดทะแมง นั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้าม เขาหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาพร้อมอธิบาย เรนั่งลงแล้วทำตามทีละขั้นตอนด้วยความตั้งใจ จนสามารถเชื่อมระบบอินเทอร์เน็ตได้สำเร็จ
ช่วยได้ดี ดูท่าก็ไม่ใช่เด็กมีปัญหาเท่าไหร่นี่
เดี๋ยวสิ พี่ว่าผมอีกแล้วนะ
รุ่นพี่เดินปลีกตัวออกไปในทันที เมื่อพูดจากวนเด็กหนุ่มตรงหน้าได้สำเร็จ
ผมคิดว่าเขาน่าจะหายโกรธเรื่องเมื่อเช้าแล้วล่ะ
หลังเลิกเรียน
เฮ้ยเฮ้ยเด็กที่ไหนวะ ไม่รู้หรอว่าซอยนี้ใครคุมเออ
ผมเดินเข้ามาในซอยนี้เพียงลำพัง แต่มีกลุ่มนักเลงวัยรุ่น เข้ามาล้อมผมถึงสามคน พร้อมเสียงทักทายที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นมิตรเลย
กลัวก็เอาเงินมาสิวะ
ผมผมไม่มีอะ ผมไม่อยากจะใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าให้ครั้งหนึ่งครั้งหน้ามันก็จะมาทำแบบนี้กับผมอีกแน่
ขนูขนาดนี้ก็ต้องมีเงินสิวะ
นักเลงอีกคนถ่มน้ำลายลงพื้นพร้อมหันมาพูดกับผม
เอามันเลยไหมลูกพี่
พวกมันอีกคนพูดยุยงขึ้น เรยืนตัวแข็งก้าวขาไม่ออก นักเลงทั้งสามค่อยๆก้าวเข้ามาอย่างเชื่องช้าแล้วยื่นมือออกมา
แย่แล้วจะทำยังไงดี มือของหัวหน้านักเลงกำลังจะเอื้อมมาถึงคอเสื้อผมแล้ว มือใหญ่ของใครคนหนึ่งพาดผ่านใบหน้าของผม แล้วปัดมือของนักเลงคนนั้นหลบไป ชายร่างสูงเข้ามาช่วยผม เขาเดินเข้ามาอยู่ด้านข้างพร้อมวางแขนข้างหนึ่งลงบนไหล่ของผม คล้ายกับว่าเราสนิทสนมกัน
ปล่อยมันไป
การโจมตีหยุดชะงักลง คนที่เป็นหัวหน้าบอกให้ทุกคนถอยกลับ
ทำไมวะพี่ เรามีกันสามคน มันมีแค่สองคนเองเนาะก็บอกให้ถอยก็ถอยสิวะ
เขาออกคำสั่งเสียงดังลั่นทำให้ลูกน้องสองคนนั้นตกใจ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มข้างกายของผมจะได้เอ่ยอะไรเพียงแค่หางตาของเขาที่จับจ้องอย่างเอาเรื่อง ผู้นักเลงก็ยอมถอยหนีแล้ว พี่เขาเท่ชะมัดเลยฮะ ขอบคุณที่ช่วยนะครับรุ่นพี่ ตาคมคู่นั้นหลีลงเล็กน้อยเขาเดินเข้ามาใกล้ผมใช้มือข้างหนึ่งดันกำแพงที่อยู่ด้านหลังของผมทำให้ผมต้องถอยหลังไปชนกำแพงโดยสัญชาตญาณ
อยากตอบแทนไหมล่ะ
ชายหนุ่มร่างสูงกว่าโน้มตัวเข้าใกล้เร คนตัวเล็กพยักหน้าหงึกๆทันทีที่ได้ฟังคำกล่าวนั้น
ทำข้าวต้มหมูมาให้ฉันสิ
เขาอยากกินข้าวต้มหมูงั้นเหรอทำไมต้องข้าวต้มหมูด้วยล่ะนี่เขายังผูกใจเจ็บผมอยู่งั้นเหรอเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นน่ะ เอ๋เออ เออรุ่นพี่ชื่ออะไรนะครับ ผมจะได้เอาไปให้ถูกคน
พอเรตั้งสติได้จึงถามเขากลับ ร่างใหญ่ที่โน้มค่อมร่างของเรค่อยๆขยับถอยห่าง
เจค ไรอัน
รุ่นพี่หันหลังเดินออกไปพร้อมกล่าวตอบเสียงเรียบ เส้นผมสีดำเทาเป็นเอกลักษณ์กระทบแสงแดดยามเย็น ดึงดูดสายตาของผมให้จับจ้องที่แผ่นหลังกว้างของเขาอยู่อย่างนั้น